เข้ามาชมกันแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พบกับผมกินง่ายๆสไตล์ชาบี Channel ใน YouTube นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ดอนเมืองนะครับ วันนี้ฝนตก หิวข้าวครับ ก็เลยลองใช้บริการของ Grab Food นะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ว่าบริการของ Grab Food เขาเป็นยังไง ก็สะดวกดีนะครับเพื่อนๆ ใช้เวลาสักประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ พอดีวันนี้อยากกินข้าวหมูแดงนะครับ นี่ครับห่อนี้อยู่ที่พิเศษนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าสิบ บาทพิเศษนะครับ ค่าส่ง Grab Food ก็ สิบห้า บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับ เป็นข้าวหมูกรอบนะครับ หมูกรอบแล้วก็จะมีไข่ต้มนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ไข่ต้มแล้วก็กุนเชียงนะครับ นี่ครับ ข้าวหมูกรอบ ไข่ต้มกุนเชียง ห้าสิบบาทครับ จัมโบ้นะครับ ไซส์จัมโบ้ก็เยอะนะครับเพื่อนๆ เยอะพอสมควรนะครับ มีน้ำราดนะครับ หนึ่งถุง เดี๋ยวจะราดไปเลยครับ ไม่ต้องลงไปไหนเลยครับ วันนี้สบายๆครับ อยู่ที่ห้องนะครับ เป็นวันหยุดแล้วก็สั่งบริการ Grab Food เขานะครับ นี่ครับ น้ำราด ราดหมูแดง ตัดสินใจเลือกอยู่ครับ ระหว่างข้าวมันไก่กับข้าวหมูแดงนะครับ อยากกินทั้งสองอย่าง แต่วันนี้กินข้าวหมูแดงไปก่อนนะครับ ข้าวหมูกรอบไปก่อน ข้าวหมูแดงค่อย ไอ้ข้าวมันไก่ก็สั่งข้างหน้าก็ได้ครับ เป็นไงครับ น่ากินไหมครับเพื่อนๆ อืม ห้าสิบบาทนะครับ ห่อนี้ จัมโบ้นะครับ สั่ง Grab Food แล้วก็มีนี่ครับ น้ำจิ้มเป็นซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำหวาน หน้าตาน่ากินนะครับเพื่อนๆ ค่า Grab Food สิบห้าบาทนะครับ นี่ครับ จัมโบ้ เดี๋ยวจะลองชิมดูครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง สั่งใน Grab Food นะครับ อืม น้ำราดหวานๆนะครับ ข้าวล้วนๆ ไม่แฉะ ผมจะขึ้นชื่อ ไว้บน คลิปอีกทีนะครับว่า ชื่อร้านอะไร อยู่ที่ซอยประชาอุทิศนะครับ อืม มีต้นหอมด้วยนะครับ แต่ผมไม่ค่อยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ครับลองสั่งกันดูครับสั่งง่ายครับ Grab Food นะครับ โหลดเข้าไปในแอป แล้วก็สั่งของกินมากมายครับ ในบริเวณโซนที่เราอยู่ ใกล้ๆกับที่พักนะครับ เขาก็คิดตามระยะทางครับเพื่อนๆถ้าใกล้ๆก็ถูกถ้าไกลๆก็แพงหน่อย สะดวก ในยามที่ฝนตกนะครับ ไม่ต้องออกจากห้อง ฝนตก แล้วก็ อยากกินอะไรก็ได้ ทุกวันนี้มัน สะดวกสบายแล้วครับ นี่ครับหมู อืม นี่ครับกุนเชียง กุนเชียงไม่มีมันนะครับ กุนเชียงแห้งๆหอมๆอืม กุนเชียงหอมมากเลยครับเพื่อนๆอืม ถือว่าผ่านครับ นี่ครับน้ำฉ่ำๆ อืม ครับเพื่อนๆสำหรับรีวิวอาหาร Grab Food นะครับความสะดวกสบายของคนสมัยนี้ มาให้เพื่อนๆดูสำหรับคนที่อยู่หอพัก ช่วงพายุเข้า ฝนตก ออกไปไหนไม่ได้ก็สั่ง Grab Food ครับ ครับคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆและพบกันใหม่คลิปหน้าครับ กับกินง่ายๆสไตล์ชายบี Channel ใน YouTube สวัสดีครับ